โดยลาสุดลานสากลขวามิตรภาพลาวไทยเกียมพ้อมบริการหับนักท่องเที่ยวเขามาเล่าแล้วโดยในเมื่อวันที่8เดือนท่านว่าปี๒๐เวสำนักข่าวเล่าเนสโนนเดดีโอรายงานข่าวว่าภายหลังทีรัฐบาลไล่มีแถลงการเปิดหับนักท่องเที่ยวเขามาท่องเที่ยวประเทศเลาวเฮา นับตั้งแต่ต้นปี2022เป็นต้นไปในไดญาทียังมีการแพร่ระบาดของพยาติโควิด -19 ภาคส่วนเกี่ยวของทั้งภาคลัฐและภาคธุรกิจไลมีการกักเกี่ยมความพร้อมล่านต่างๆในเวียกทีตนเองหับพิสอบในนั้นได้มีภาคส่วนล่านสากลขวมิตรภาพลาวไทย แห่งที่หนึ่งนักดวงเวียงจันทร์ทานพันโทกิรอนกิวงไซห้องหัวหน้าคณะคุ้มคล้องดานหัวนาลานต่อหม้อสากลความิตรภาพลาวไทยแห่งที่หนึ่งนักดวงเวียงจันทรได้หายสัมผัสในวันที่เซาเ็เดือนทัานว่าปี2 0งพเว,ว่าการกาเกียมเปิดล้านเพื่อต้อนหับนักทองเที่ยวเขามาทองเที่ยวประเทศเลาว โดยผ่านลานสากลแห่งนี้ตามแผนการเปิดของรัฐบาลต้นปี2022เป็นต้นไปซึ่งการเกียมค้ามพรพรมของลานสองแห่งนั่นก็คือลานสนามบินสากลวัดไตและลานสากลความิตรภาพลาวไทยแห่งที่หนึ่งการอนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้ามามีสามได้เงสะนั่นเพื่อหับห้องนักท่องเที่ยว ต่างประเทศที่จะเดินทางเขามาประเทศเราโดยผ่านด่านสากลแห่งนี้ปัจจุบันพวกเขายังได้กักเกียมความพร้อมหอบล้านเซนล้านป้องกันความสงบล้านบุคลากรและล้านการบริการต่อมอพาษีสาธารณาสุขอุปกรณ์ป้องกันโควิดมีจุดขัดกรองอยู่ทั้งล้านหนาล้านและอื่นๆ ซึ่งในปัจจุบันลานของพวกเฮ้าได้หับการปรับปรุงพื้นฐานโครงหลางหอบลานเพื่อแก้ไขการแออัดของผู้โดยสารและพาหนะโดยสพอร์ตตู้แจ้งเอกสารใหม่ของต่อม่อภาษีและคะแนงการเกี่ยวของเพื่อหับห้องผู้โดยสารนับมือเพิ่มขึ้นเดื่อยๆ โดยได้รับการสุกยูเอาใจใส่จากนครดวงเวียงจันทร์และกระทรวงป้องกันความสงบส่วนขอรการประสานงานระหว่างลานซึ่งนาในวงเด็บเบื้องลานไทยพวกเฮาได้มีการประสานงานกันปกติตามหลักการพวัวพันสากลคือสนธิสัญญาสัญญาขามแลนลาวไทยบทบันทึกความเข้าใจลาวไทย และอื่นๆที่เกี่ยวของซึ่งล้านคว่ำยุงยากกอดานีมีนักทองเที่ยวมาหลายการบริการอาจมีการศักซาเป็นส่วนข่าวคะแนงการเกี่ยวของภายในด่านบางคะแนงการก็ขาดล้านบุคลากรอุปกรณ์การจัดเก็บลายหับบ่อเพียงพ่ออาจมีความเสี่ยงสูงต่อการติดเสื้อเนื่องจากนักทองเที่ยวมาหลาย เฮตหายการอังออแออัรหกักษารในยาหางบอใดและอื่นๆซึ่งบัญหานี้ทางลานก็มีความพร้อมในการหับเมื่อทานพันโทกิลอนกิวงไซยังหายหูเติมว่าสำหรับลานซึ่งหนาตามขอมูลเบื้องต้น เพิ่นจะบอ่อเปิดให้ค้นทั่วไปเดินทางเขาออกเล่าและขามไปยังประเทศล้านซึ่งนาซึ่งเพิ่นมีการกำหนดเงื่อนไขเงื่อนไขที่จะเดินทางไปนั้นโดยสพอร์ตจะมีการกักโตหนึ่งคืนอยู่ที่ฝั่งไทยซักยาคบบลสมีเอกสารผ่านกงสุนซึ่งประเทศเลาวเฮากอบท่านได้เปิดหาย บุคคลทั่วไปเข้าออกลานได้จะเปิดหับแต่กลุ่มนักท่องเที่ยวเท่านั้นส่วนนักท่องเที่ยวที่เขามานั้นจะต้องกักโตกวดเสื้่สีสโมงทาบพบเสื้อก็สามารถท่องเที่ยวตามแผนการได้ส่วนการประจำการอยู่ลานประกอบมีต่อมอบภาษีกักกันซัดพืชห้องบริหารและกรมกงสุนกระทรวงการต่างประเทศ การเข่าออกแม่นหายปฏิบัติตามมาตรการของคะแนงการสาท่าอย่างเข็มงวดผู้ที่เข้ามาต้องได้ผ่านการขัดกรองจากหน่วยงานสาท่าประจำลานก่อนจึงเข้ามาหาเจ้าหน้าที่ได้ต้องได้ปรับปรุงกลไกลแบบใหม่จากเมื่อก่อนผู้เข้ามาต้องผ่านต่อมอแต่ปัจจุบันได้เปลี่ยนเอาซาท่าเป็นลานนา ถ้ากวดบอบภพพญาต์ก็ปล่อยให้เขามาหาเจ้าหน้าที่ที่ตม่อเพื่อกวนเอกสารตามขั้นตอนในการเข้าประเทศทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยจากพญาต์โควิด -19 อันนี้ก็เป็นข่าวทั้งหมดที่ทั้งสำนักข่าวเล่าเนสนนเดดีโอเพื่อนเนตเดีเคียนมาขอยกอนนำมาอ่านสรุปทานฟังสำหรับใครที่มีคำคิดคำเห็นแนวใดก็คอมเมนต์บอกกันได้เวย สำหรับคลิปนี้ขอขอบใจมมทุกคนได้ที่เขามาเบิงแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหนะ้า